นี่ครับทางลงครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายทางขึ้นมาทางลงครับเนี่ยกำลังลงไปทางลงครับ มาง่ายครับ มันก็บ่ค่อย กิ่งแต่ไรครับ แต่ทางมันจะแคบนะครับ อืม ระมัดระวังครับ เวลารถสวนทางกันครับทาง หน้าจะขยายทาง โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันตั้งหลุมนะครับครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุโขสุคนนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับสหายคนเมือง channel นะครับ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ดอยพระชานนะครับ <coughs> วัดดอยพระชาน ตำบลป่าตัน
หลวง
อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ เขาจะมา แอวดู พระองค์ใหญ่ไดบุสึ จำลองมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ บ่ฮู้ว่าอยู่จุดไหนครับ ยังยังบ่เคยมาเลยครับ ตอนมาเปิ่นสร้างบ่เสร็จเตี่ย แต่ตอนนี้ นี่นะครับ อันนี้คืออย่างครับ จี ดี จี ดี
ยินดีหาร
หาว่าน่าจะปัจจัยอยู่ตรงนี้บ่
อยู่ก็อยู่เนี่ยได้อุทิศ
ไปปุ่นก่อน หลายปุ่นก่อนหลุมปุ่นก่อน
โอ้ ต้องสอบถามก่อนก่อน นี่เป็นเจดีย์วิหารนะเนี่ย หลายพันพันเหมือนกันนะเว้ยเดี๋ยวเนาะ
แล้วเราขึ้นบันไดหันเราไปจะอยู่หลุมมันนะ
อยู่ตรงละ
งงว่ะ
มันลงมาไหนวะ
อลังการงานสร้าง ใหญ่เหรอ
เดี๋ยวผมว่ามีมีรอยพุทธบาทนะมาได้เป็นหันรอยพุทธบาทมันเลยเนี่ย
เพราะเราตีขึ้นบันไดนะอยู่ปืนนะ
มันน่ากะ
ไรกะเดินมาได้นะ
ไปไปเออไป ไหนขึ้นไหน นี่เนี่ย
อ๋อหลุมให้กะ
ไหน
เขาเห็นไหมผิดทางหลุมมัน
ที่เขาได้เข้าขึ้นกี้กะที่เป็นแล้วก็สุ่มประตู
เออ โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมอีกทีครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่พระองค์ใหญ่ไดบุสึครับดอยพระชานนะครับ ทางขึ้น วิวสวยมากนะครับอยู่สูงมากนะครับตรงนี้ เป็นมอนดอย
โอ้ฮะนี่
ภาพเหมือนญี่ปุ่นเลยนะครับฮะ
เห็น โอ้ฮะ โอ้ฮะ
โมฮะกะ
อืม บัตรโอ้เขียวหมัง
โอ้ยสูงว่ะสวยว่ะ อืม
โรหะสำลิด
สวยจริง
เหมือนอย่างหลวงพ่อเกษมมัน ของเจ้าแม่ธรรมดาอ่ะ ไม่เคยมา